อาฮันเด็กอ้วนที่ชอบกินไก่ย่างเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งไอ้นายคีเวฟหนึ่งร้อยสิบคู่ใจมาหาอาฮัน มันบอกให้อาฮันให้กินไก่ย่างให้มันน้อยลงลงหน่อย อาฮันไม่ฟังแถมยังตั้งตาตั้งใจกินไก่ย่างที่อยู่ตรงหน้าอย่างอร็ดอร่อย ในคืนหนึ่งในระหว่างที่อาฮันกำลังนอนฝันหวานถึงไก่ย่างสุดที่รัก อาฮันกลับฝันว่ามีผีไก่เจ้าที่มาบอกว่า ถ้าเอ็งกินไก่ย่างอีกตัวเจ้าจะกลายเป็นไก่ วันรุ่งขึ้นอาฮันได้ปรึกษากับไอ้นาย ไอ้นายจึงบอกให้อาฮันหยุดกินไก่ย่าง อาฮันเสียใจมาก เพราะต้องจากกันกับไก่ย่างสุดที่รัก ทุกๆวันไอ้นายจะเห็นอาฮันร้องไห้อยู่หน้าบ้าน และทำหน้าอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา จนมีอยู่วันหนึ่งไอ้นายขับรถผ่านหน้าบ้านของอาฮัน มันเห็นอาฮันทำหน้ามีความสุข ไอ้นายก็ถึงกับทำท่าตกใจ อาฮันกำลังกินไก่ เค เอฟ ซี แล้วอาฮันก็กลายเป็นไก่
ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้มีตอนที่สอง